เหตุใหญ่ ลาเปลี่ยมพระจันทร์จร เวลาเลยคำแรงลงแล้วอุทัยท่องศูนย์สินดาวประกายแจ้งสองมองเบิ่งดาดาดาดป่าขาวจากกระจังเดือน พระจันทร์ใสนวลคืนเต็มเดือนสิบห้าคำทำให้ใจอ่อนอัว ละกำกลุ่มเป็นห่วงน้ำสิไปผูกคอตายเด้อย่านโควิดพี่น้องเอ้ย คิดอยากละโลกนี้หนีไปผูกคอตายบ่สมความหมายมากอยู่ไปอยากอายบ้าน หนีสงสารให้มันแล้วตัดกังวลให้มันสวงแล้วโทนี้เมื่อพาสู่สวรรค์ เดือกมาดาวไกลน้อยฟองแม่มันเมื่อนอนจันทจรพ่วมสิตกเหลี่ยมลงบังไม้ เสียงเลไลแก้มแมงห่วงเวลาจวนไก่สิหุงน้ำหมวกจ้อยจนจอนสองข้างละบางทาง เสียงเลไลแก้มแมงห่วงเวลาจวนไก่สิคำจริงดีทองจันจันสองข้างละบางทาง มือนี้น้อยนาดอัวสิไปผูกคอตาย บ่สมความหมายมักอยู่ไปอยากอายบ้าน ว่านางอธิษฐานตั้งเตรียมตนตั้งตาแล้วก็คุกเข้าไหว้สามครั้งเดียวนั่งลง มาเด้อนางว่าสิไปผูกคอตายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โควิดก็จังไม่หลายคักหลายเนี่ย ป้าแล้วมาถึงตนจวงจันก็เลยนางว่านางคุกเขาไหว้สามครั้งก็นั่งลง เก็บเอาดวงมากมายเก็บเอาดวงดอกไม้ยัดใส่วางลงแล้ว โอ้ยก่อนล่ำก็ลงเนาะบ่ได้รับตะโดนเฟส ลงก่อนล่ำละเฟสมึงทองซอยกูดู อีเฟสมึงทองก่อนน้ำซอยกูดูนี่ ดึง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 เสียใจบ้านอยู่ไกลไปหน่อยเสียใจบ้านอยู่ไกลไปหน่อยกล้วยเอ้ยเป็นแต่ป่าสอนลอนจากไปจนเข้าในอ่อนเป็นป่าสอนลอนเมืองเกษตรสมบูรณ์โนโยนโยนโดโยนโยนโดโยนโยนก็ค่อยตาฟังเด้อคนละบำโปเขาสิปล่อยเอาเด้อคนละบำโปเขาสิปล่อยสาวอีนางหนังหน่อยต้อยก้าวค่อยเดินโดโยนโยน ลงลง ลงลงผู้สาวนุ่งกระโปรงอ่ะกระโปรงก็จะเคยไอ้ใจใหญ่ ใจใหญ่ ใจใหญ่ผู้หญิงเอบันไทยผู้ชายเอบางขาลาสลาลาสลาใส่ ลาสลาสลาใส่ ลาสลาโอ้ยตายแล้วนางบัวตายแล้วพระท่านนี่ผูกก็ตายแล้วข้านั่น ลาสลาสลาโอ้ย หามันสิถือปากกู ลาสลา